มีอาหารจานหนึ่งที่คนไทยแทบทุกคนชื่นชอบ และขาดไม่ได้ในทุกมื้ออาหารครอบครัว นั่นคือข้าว ข้าวคือหัวใจของอาหารไทย แต่คุณรู้หรือไม่ อาหารที่คุ้นเคยนี้กำลังทำให้คุณน้ำหนักขึ้น รู้สึกเหนื่อยล้า และอาจเผชิญกับความเสี่ยงต่อโรคภัยโดยไม่รู้ตัว ทุกช้อนข้าวที่คุณกิน หากไม่ระวัง อาจกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งอินซูลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้คุณหิวเร็วขึ้น อยากกินมากขึ้น และสะสมไขมันส่วนเกินโดยที่คุณไม่ต้องการ ผลลัพธ์คืออะไร น้ำหนักพุ่งสูง พลังงานลดลง และความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานและโรคหัวใจใกล้เข้ามาเรื่อยๆ สิ่งที่น่ากลัวคือคนไทยหลายล้านคนยังคงทำผิดพลาดร้ายแรง 3 ประการเกี่ยวกับการกินข้าวในทุกๆวัน โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว แต่ไม่ต้องกังวล วิดีโอนี้จะเผยให้คุณรู้ถึงความผิดพลาดทั้ง 3 นั้น และวิธีแก้ไขเพื่อให้คุณยังคงเพลิดเพลินกับข้าวได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพ แค่เพียง 10 นาที คุณจะเข้าใจชัดเจนว่าทำไมข้าวถึงกลายเป็นศัตรูที่แสนหวาน และทำอย่างไรถึงจะเปลี่ยนให้มันเป็นมิตรที่ดีต่อร่างกายของคุณ ความผิดพลาดที่ 1. กินข้าวขาวขัดสีมากเกินไป คุณเคยสังเกตไหมว่าในทุกมื้ออาหารชามข้าวขาวหอมนุ่มมักเป็นตัวเลือกแรกเสมอ ในประเทศไทยตั้งแต่อาหารริมทางไปจนถึงข้าวขาวนุ่มๆ ในมื้ออาหารครอบครัว ข้าวขาวขัดสีแทบจะเป็นราชาของทุกโต๊ะอาหาร แต่นี่คือความผิดพลาดแรกที่คนส่วนใหญ่ทำ ข้าวขาวขัดสี แม้จะอร่อยแค่ไหนก็มีปัญหาใหญ่ นั่นคือดัชนีน้ำตาลสูงหลิ่ว ดัชนีนี้วัดความเร็วที่ข้าวทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นกับข้าวขาวเพียง 20-30 นาทีหลังกิน น้ำตาลในเลือดของคุณจะพุ่งสูงทำให้ร่างกายผลิตอินซูลินอย่างรวดเร็ว เพื่อจัดการอินซูลินเปลี่ยนน้ำตาลเป็นพลังงาน แต่ถ้าพลังงานนั้นไม่ได้ถูกใช้ มันจะสะสมเป็นไขมันส่วนเกิน โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้องและต้นขา นอกจากนี้การที่น้ำตาลในเลือดขึ้นลงอย่างรวดเร็ว ยังทำให้คุณหิวเร็ว อยากกินของว่าง และน้ำหนักขึ้นง่ายขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น การกินข้าวขาวขัดสีทุกวันยังเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานประเภทที่ 2. งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่าผู้ที่กินข้าวขาวขัดสีอย่างน้อย 5 ครั้งต่อสัปดาห์ มีความเสี่ยงเป็นเบาหวานสูงกว่าผู้ที่เลือกข้าวที่ผ่านการขัดสีน้อยถึง 30% ในประเทศไทยที่ข้าวเป็นอาหารหลัก นิสัยนี้ยิ่งพบได้บ่อยจากข้าวผัดในร้านอาหารไปจนถึงข้าวขาวในงานเลี้ยง เราไม่รู้ตัวว่าเรากำลังบริโภคแป้งว่างเปล่า ซึ่งมีใยอาหาร วิตามิน และแร่ธาตุน้อยมาก ฟังดูน่ากังวลใช่ไหม แต่ไม่ต้องรีบเลิกกินข้าว ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การกินข้าว แต่เป็นประเภทของข้าวที่คุณเลือก แล้วจะทำอย่างไรให้ยังกินข้าวได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพ ลองเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆแต่ได้ผลดี เปลี่ยนจากข้าวขาวขัดสีมาเป็นข้าวกล้องหรือข้าวออร์แกนิก เช่น ข้าวกล้องจัสมินที่โด่งดังของไทย ข้าวกล้องอุดมไปด้วยใยอาหารวิตามิน B และแร่ธาตุ เช่นแมกนีเซียม ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ และทำให้คุณอิ่มนานขึ้นในประเทศไทย คุณสามารถหาข้าวกล้องได้ง่ายๆ ที่ตลาดท้องถิ่นหรือซูเปอร์มาร์เก็ตเคล็ดลับเล็กๆ เพื่อให้ข้าวกล้องอร่อยยิ่งขึ้น ลองหุงด้วยใบเตยหรือน้ำกะทิเล็กน้อยตามสไตล์อาหารไทย ถ้ากังวลว่าข้าวกล้องจะแข็ง ลองแช่ข้าวประมาณ 30 นาทีก่อนหุง เพื่อให้เมล็ดนุ่มและกินง่ายขึ้น คุณเคยลองหุงข้าวกล้องแบบนี้หรือยัง การเปลี่ยนแปลงเล็กๆนี้ไม่เพียงช่วยควบคุมน้ำหนัก แต่ยังลดความเสี่ยงต่อโรคภัย ตั้งแต่เบาหวานไปจนถึงโรคหัวใจ อย่าปล่อยให้ชามข้าวขาวทุกวัน ค่อยๆทำลายสุขภาพของคุณ แค่เลือกอย่างชาญฉลาด คุณก็วางรากฐานให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้ว แต่ยังไม่หมดแค่นี้ ความผิดพลาดที่ 2 พบได้บ่อยยิ่งกว่า และคุณอาจกำลังทำผิดอยู่ในมื้ออาหารวันนี้ ดูต่อเพื่อค้นพบความผิดพลาดที่ 2 จับคู่ข้าวกับอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ลองนึกภาพคุณนั่งลงกับจานข้าวผัดหอมกรุ่น เต็มไปด้วยหมูชุบแป้งทอดกรอบหรือชามข้าวขาวที่กินคู่กับน้ำจิ้มรสหวานเข้มข้นสไตล์ไทยในประเทศไทย ข้าวมักเป็นคู่หูที่ขาดไม่ได้กับเมนูที่น่าดึงดูด เช่น ไก่ทอด เนื้อสะเต๊ะย่าง หรือน้ำจิ้มรสเผ็ดหวานที่เป็นเอกลักษณ์ แต่นี่คือความผิดพลาดที่ 2 ที่คนส่วนใหญ่ทำ จับคู่ข้าวกับอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เมื่อคุณกินข้าวกับอาหารทอดน้ำมันท่วม เช่น หมูทอด หรือลูกชิ้นปลาทอด คุณกำลังบริโภคแคลอรี่จำนวนมหาศาล จานข้าวผัดกับเนื้อทอด อาจมีแคลอรี่ถึง 700800 แคลอรี่ เทียบเท่ากับเกือบครึ่งหนึ่งของแคลอรี่ที่ผู้ใหญ่ต้องการใน 1 วัน แถมน้ำจิ้มหวานซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในอาหารไทย อาจเพิ่มแคลอรี่อีก 100150 แคลอรี่จากน้ำตาลในน้ำจิ้มเพียงไม่กี่ช้อน การจับคู่แบบนี้ไม่เพียงทำให้น้ำหนักขึ้นเร็ว แต่ยังเพิ่มไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นไขมันในเลือดที่กดดันหัวใจและหลอดเลือด นำไปสู่ความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและสโตรก ฟังดูคุ้นๆใช่ไหม พวกเราส่วนใหญ่รักอาหารเหล่านี้ แต่การจับคู่ที่ผิดพลาดนี้กำลังค่อยๆทำลายสุขภาพ แล้วจะทำอย่างไรให้ยังเพลิดเพลินกับข้าวโดยไม่ทำลายร่างกาย เคล็ดลับคือการเลือกคู่หูที่เหมาะสมให้ชามข้าวของคุณ แทนที่จะเป็นอาหารทอด ลองจับคู่ข้าวกับเมนูที่มีคุณค่าทางโภชนาการและแคลอรี่ต่ำ เช่น ปลานึ่งกับขิง ไก่ย่างไร้น้ำมัน หรือผักลวกสไตล์ไทยที่มีโหระพา ผักชี และใบสะระแหน่ เมนูเหล่านี้ไม่เพียงเบา แต่ยังให้โปรตีนและวิตามิน ช่วยให้คุณอิ่มนานขึ้น น้ำจิ้มก็สำคัญไม่แพ้กัน แทนที่จะใช้น้ำจิ้มหวานที่มีน้ำตาลกลั่น ลองทำน้ำจิ้มจากพริกสด กระเทียม มะนาว และน้ำปลาแท้ รสชาติเข้มข้นและดีต่อสุขภาพ เคล็ดลับเล็กๆ จากอาหารไทย เพิ่มใบสะระแหน่หรือผักชีลงในเมนูข้างเคียง ไม่เพียงเพิ่มรสชาติ แต่ยังช่วยย่อยอาหารและลดอาการท้องอืด คุณเคยลองกินข้าวกับผักลวกและน้ำจิ้มมะนาวหรือยัง แค่เปลี่ยนวิธีจับคู่ คุณก็เปลี่ยนมื้อข้าวให้เป็นประสบการณ์ที ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ สไตล์ไทยแท้ อย่าปล่อยให้เมนูข้างเคียงที่คุณรักเปลี่ยนชามข้าวของคุณให้เป็นศัตรูของสุขภาพแค่ปรับเล็กๆน้อยๆในการเลือกเมนู คุณจะรู้สึกว่าร่างกายเบาขึ้นและมีพลังมากขึ้น แต่ยังไม่หมดแค่นี้ ความผิดพลาดที่ 3 พบได้บ่อยยิ่งกว่า และคุณอาจกำลังทำผิดทุกวัน ดูต่อเพื่อค้นพบ ความผิดพลาดที่ 3 ไม่ควบคุมปริมาณข้าว คุณนั่งลงที่โต๊ะอาหารตรงหน้าคือจานข้าวเต็มไปด้วยข้าวหอมกรุ่น ข้างๆเป็นเมนูโปรดอย่างส้มตำรสแซ่บหรือสะเต๊ะไก่ย่างรสเข้มข้นในประเทศไทย วัฒนธรรมกินให้อิ่มเป็นส่วนสำคัญ โดยเฉพาะในมื้ออาหารครอบครัว หรือการรวมตัวกับเพื่อนฝูง แต่นี่คือความผิดพลาดที่ 3 ที่คนส่วนใหญ่ทำ ไม่ควบคุมปริมาณข้าว เมื่อคุณกินข้าวมากเกินไปในมื้อเดียว ร่างกายต้องจัดการกับแป้งจำนวนมหาศาลในคราวเดียว ชามข้าวขาวขนาดใหญ่อาจมีแคลอรี่ถึง 300350 แคลอรี่ และถ้าคุณกิน 2 หรือ 3 ชามในมื้อเดียว ซึ่งพบได้บ่อยในประเทศไทย แค่ข้าวอย่างเดียวก็เกินครึ่งหนึ่งของแคลอรี่ที่ผู้ใหญ่ต้องการใน 1 วัน ประมาณ 1,200 ลบ 1 500 แคลอรี่ สิ่งนี้ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูง กระตุ้นให้ร่างกายผลิตอินซูลินมากเกินไป เพื่อเปลี่ยนน้ำตาล พลังงานส่วนเกินที่ไม่ได้ใช้จะสะสมเป็นไขมัน โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้องและต้นขา นำไปสู่น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นแบบไม่รู้ตัว นอกจากนี้ การกินข้าวมากเกินไปยังทำให้ท้องอืด เหนื่อยล้า และสมาธิลดลง ทำให้คุณเสียพลังงานทั้งวัน งานวิจัยจากวารสารโภชนาการคลินิกแห่งอเมริกาชี้ว่าการกินแป้งขัดสีมากเกินไป เช่น ข้าวขาว อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคอ้วนถึง 40% ฟังดูคุ้นๆ ใช่ไหม พวกเราส่วนใหญ่เคยเติมข้าวเต็มชามโดยไม่คิดถึงผลกระทบในระยะยาว แล้วจะทำอย่างไรให้ยังเพลิดเพลินกับข้าวโดยไม่ทำให้ร่างกายหนักหน่วง เคล็ดลับคือการกินอย่างมีสติและควบคุมปริมาณ อย่างแรกลองใช้เคล็ดลับง่ายๆ แต่ได้ผลดีใช้ชามที่เล็กกว่าในประเทศซาไทย ชามเซรามิกเล็กๆ น่ารักที่พบในร้านอาหารท้องถิ่นหรือตลาด เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบในการจำกัดปริมาณข้าว ชามเล็กมีแคลอรี่เพียง 150200 แคลอรี่ ช่วยให้ควบคุมได้ง่ายขึ้น อย่างที่ 2 กินช้าลงเคี้ยวให้ละเอียด และลิ้มรสทุกคำข้าวพร้อมเมนูข้างเคียง การเคี้ยวช้าไม่เพียงช่วยให้คุณรู้สึกถึงรสชาติ แต่ยังกระตุ้นสัญญาณอิ่มไปยังสมอง ลดความเสี่ยงที่จะกินมากเกินไป สุดท้ายเพิ่มอาหารที่มีใยอาหารในมื้ออาหาร เช่น ผักกาดขาว ผัดกระเทียม ส้มตำ หรือสลัดสไตล์ไทยที่มีโหระพาและผักชี ใยอาหารช่วยให้คุณอิ่มเร็วขึ้น ลดปริมาณข้าวที่ต้องกิน คุณเคยลองใช้ชามเล็กหรือเพิ่มผักในมื้อข้าวหรือยัง การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ นี้ช่วยควบคุมน้ำหนัก ปรับปรุงการย่อยอาหาร และทำให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นทุกวัน อย่าปล่อยให้ชามข้าวเต็มไปด้วยข้าวทำลายร่างกายคุณ อย่างเงียบๆ แค่เคล็ดลับง่ายๆ ไม่กี่ข้อ คุณก็กินข้าวได้อย่างชาญฉลาด และดีต่อสุขภาพมากขึ้น ต่อไปเราจะสรุปความผิดพลาดทั้ง 3 นี้ และวิธีที่คุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่วันนี้ ดังนั้นคุณได้รู้แล้วถึงความผิดพลาดร้ายแรง 3 ประการในการกินข้าว ที่คนไทยส่วนใหญ่ทำ กินข้าวขาวขัดสีมากเกินไป จับคู่ข้าวกับอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ และไม่ควบคุมปริมาณข้าว นิสัยที่ดูเหมือนเล็กน้อยเหล่านี้กำลังทำให้คุณน้ำหนักขึ้น เหนื่อยล้า และเผชิญกับความเสี่ยงต่อโรคภัย เช่น เบาหวานหรือโรคหัวใจ ข่าวดีคือคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เริ่มจากขั้นตอนง่ายๆ ลองข้าวกล้องหอมๆกับใบเตย จับคู่ข้าวกับผักลวกและน้ำจิ้มมะนาวสด และใช้ชามเล็กเพื่อควบคุมปริมาณข้าว การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้คุณมีสุขภาพดีขึ้น แต่ยังคงความสนุกในการลิ้มรสอาหารมื้อข้าวสไตล์ไทยแท้ คุณพร้อมที่จะลองหนึ่งในเคล็ดลับเหล่านี้ตั้งแต่วันนี้หรือยัง เริ่มจากมื้ออาหารหนึ่งและสัมผัสความแตกต่าง หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์ แชร์ให้เพื่อน และคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อบอกว่าคุณกินข้าวอย่างดีต่อสุขภาพอย่างไร อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆ อื่นๆ